5 4 3 2
การออกไปล่าสัตว์ในครั้งนี้ ลูกขอออกติดตาม โอเค เอาใหม่
โอเคครับ5
4 3 2 action
การออกไปล่าสัตว์ในครั้งนี้ ลูกขอออกไปกับท่านแม่ทัพสัตตนคราชด้วยพระเจ้าค่ะ
ครับ
กูอยากจะรู้เท่านั้นเองว่ามันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
ข้าขอประกาศเลยว่า ข้าจะทำศึกสงคราม
ฆ่ามัน เรื่องใหญ่ทางเนี้ยเดี๋ยวข้าจัดการเอง
ท่านศรีสุทนนคราชกับศรีสุวรรณนคราชเป็นพญานคราชที่ยิ่งใหญ่
ลูกนี่แหละจะทำให้สองเมืองแตกแยกกัน
พ่ออยากเป็นใหญ่ในเมืองบาดาลนี้
เราเจ้าพญาสู้รบกันใหญ่เลยครับ
มันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
5 4 3 2
ทุกอย่างคงจะดีขึ้นเพคะเสด็จพ่อ
คงจริงลูก ทุกอย่างมันก็
เรื่องทุกอย่างขอจบเพียงแค่นี้
คงจริงลูก เรื่องทุกอย่างคงจะจบ
เรื่องทุกอย่างขอให้จบแค่นี้
ไม่
เรื่องทุกอย่างขอให้จบกันแค่นี้
เรื่องทุกอย่างให้จบ
กันแค่นี้
มันไม่ ต่อเลยปล่อย4 5 3 2 เช็ค2
5 4 3 2 action
เรื่องทุกอย่างคงจะดีขึ้นเพคะเสด็จพ่อ
คงจริงลูก เรื่องทุกอย่างคงจะจบสิ้น
5 4 3 2
คงจริงลูก เรื่องทุกอย่างพ่อขอให้จบคง ขอให้จบเพียงแค่นี้
ครับ
อีกทีนึงพ่อขอให้จบกันเพียงแค่นี้ก็ได้
คงจริงลูก เรื่องทุกอย่างพ่อขอให้จบเพียงแค่นี้
5 4 3 2
เราต้องออกไปล่าสัตว์ เพื่อมาเป็นอาหาร ถ้าได้มาเราต้อง ไปแบ่งปันมันกระแสล่าง ตามที่เราตกลงกันไว้
พระเจ้าค่ะ
กูอยากจะรู้เท่านั้นเองว่ามันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
ข้าขอประกาศเลยว่า ข้าจะทำศึกสงคราม
ฆ่ามัน เรื่องใหญ่ทางเนี้ยเดี๋ยวข้าจัดการเอง
ท่านศรีสุทนนคราชกับศรีสุวรรณนคราชเป็นพญานคราชที่ยิ่งใหญ่
ลูกนี่แหละจะทำให้สองเมืองแตกแยกกัน
พ่ออยากเป็นใหญ่ในเมืองบาดาลนี้
เราเจ้าพญาสู้รบกันใหญ่เลยครับ
มันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
5 4 3 2 Action
พระเจ้าค่ะ การหาอาหารครั้งเนี้ยข้าพเจ้าจะเน้นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุด พระเจ้าค่ะ
ครับ
เจ้าดูแล
5 4 3 2
ท่านท้าวสัตตนาคราช ท่านดูแลโอรสของเราให้ดี
พระเจ้าค่ะ
3 2
Action
เสด็จพี่ต้องระวังตัวให้ดีนะเพคะ เพราะว่าเสด็จพี่เคยไปมีเรื่องกับนาคสุริยะ
ครับ
เขาอาจ
ขอใหม่อีกที อ๋อ พูดช้าอย่าพูดเร็ว
3 2
Action
เสด็จพี่ต้องระวังตัวให้ดีนะเพคะ เพราะเสด็จพี่เคยไปมีเรื่องกับนาคสุริยะ เขาอาจจะลอบทำร้ายเสด็จพี่ได้
ครับมาที่เสด็จพี่
5 4 3 2
Action
พี่ออกไปกับแม่ทัพใหญ่ พระโอรส
เอาไป
ครับ
เออเดี๋ยว
โอ้
ดึงแล้วดึงแล้ว
พร้อม
5
4 3 2 action
พี่ออกไปกับแม่ทัพใหญ่ พระโอรสสุริยะคงไม่กล้ากับพี่หรอก รัศมีน้องสาวพี่
เอฟมองกล้องมองกล้องครับมองประมาณนี้
ประมาณนี้เลย
ครับผม
เอฟ 5 4 3 2
4 Action
พี่ออกไปกับแม่ทัพใหญ่ พระโอรสสุริยะคงไม่กล้ากับพี่หรอก รัศมีน้องสาวพี่
ครับ
โซน่า